วันนี้มารีวิวร้านขนมหยกสดกันทุกคนเพิ่งเคยกินครั้งแรกเลยแล้วได้มาเยอะมากเกือบทุกเมนูอะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างอะมีอินทนิลเปียกปูนกะทิหยกอ่อนหยกมณีถ้วยจีนใบเตย แล้วก็เป็นวุ้นกะทิมาลองวุ้นกะทิกันก่อนบอกเลยว่าชื่นใจมากชอบมากอันเนี้ย the best ของ Earn เลยลองหยกมณีให้มะพร้าวสดมาด้วยแกมันงุบงับงุบงับงุบงับอร่อยมาก
ต่อไป
อันนี้ก็บุหลันมรกตอันเนี้ยงุบงับมากกว่าหยกมณีอีกนะชอบอะจะบอกว่าของเขาเนี่ยไม่หวานจนเกินไปปกติไม่ค่อยกินขนมไทยนะ
แล้ว
แต่เนี้ยชอบเพราะว่าหวานกำลังพอดีไม่ได้หวานแสบคอ เดี๋ยวมาลองกินอินทนิลกันบ้างแรกนึกว่าบัวลอยนะ
ทีแรก
แต่ไม่ใช่มันคือเป็นแบบว่าใบเตยเนี่ยแหละ ก็มีความงุบงับงุบงับกินกับน้ำกะทิอันนี้เป็นไข่เขียวนะ
ส่วน
feel แบบไข่พุดดิ้งพุดดิ้งที่หวานแล้วราดน้ำตาลไหมอ่ะคือน้ำตาลไหมจะอร่อยอะไรขนาดนั้น กินกับอะไรก็อร่อยอ่ะจริงๆจะบอกว่าทางร้านเนี่ยเขาเปิดสาขาใหม่ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะ
เออ
อยู่ชั้น 3 อาคารผู้โดยสาร 2